สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกเช่นเคยครับ วันนี้อีซูซุนะครับ D-Max นะครับมาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางใหม่ที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับผม วันนี้มาจัดเป็นล้อนะครับ ตัวนี้เป็น N ห้า S E นะครับ N ห้า S E ตัวนี้ Performing ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวออกมาใหม่เลยนะสำหรับร้านเราก็ด้านหน้ากว้าง เก้าจุดห้า นะครับ ด้านหลัง สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ก็สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าใส่เข้าไปในอีซูซุคันนี้แล้วจะหล่อขนาดไหนครับ เดิมทีมาเป็นขอบ สิบแปด นะครับคุณลูกค้าครับ อ่าเนี่ยล้อเดิมของลูกค้าวิ่งมานะครับ เป็นขอบ สิบแปด ล้อเดิมๆ standard โรงงานเลยครับ ขอบ สิบแปด นะ ก็วันนี้จบนะครับ จ่ายเพิ่มเพียง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ เทิร์นเดิมนะครับผม ก็ยังเป็นของ DCENTI ครับ เรามีรับประกันให้นะครับ บาดบวมตำแตก เก้าสิบ วันเคลมฟรีทุกกรณีนะครับ เคลมฟรีทุกกรณีเลยนะ ก็ตัวนี้เป็น DCENTI ก็อดซิลล่านะครับ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ครับ ปียางก็ เป็นปียี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ ใหม่ๆนี่เลย ไม่ใช่ยางครั้งปีนะครับ ปียี่สิบเอ็ดเลย สองสองสองหนึ่งนะครับ ก็ลายสวยกันทีเดียวนะครับผม ก็มาที่ร้านเราก็มีใบประกันให้ด้วยนะครับ ขายไหมแม็กเดิมขายครับผม ก็เดี๋ยวติดต่อไปนะครับพี่ อ่า ได้ได้ครับผม ล้ออีซูซุครับ จัดให้ครับผม อ่า ก็ล้อเดิมเป็นปีสิบหกครับ ล้อเดิมปีสิบหกรถตัวนี้น่าจะเป็นปีสิบหก สิบเจ็ดนะ อีซูซุตัวนี้ ก็วันนี้มาจบเป็น อ่า N ห้า S E เก้าจุดห้า หลัง สิบเอ็ด นะครับ ก็มาที่ร้านเราครับ ลูกค้าเลือกของแถมเหมือนเดิมครับ ดูของแถมของของเรานะครับ ก็มีในส่วนของน็อตสีนะครับ น็อตสี ยี่สิบสี่ ตัวฟรีเลยนะครับ ก็ปลอกกันสั่นให้หนึ่งคู่นะครับ ลูกค้าเลือก ได้นะครับ สีนะดุมนี้ก็เป็นสีฟ้าลูกค้าเลือกเอง แล้วก็มีข้อเบรกนะครับ สีฟ้าลูกค้าเลือกเอง ก็ใส่เลย ก็ย้อนเก็บมันไปไว้นะกุญแจ เดี๋ยวมาดูกันไปด้วยเลยนะ ทั้งทั้งที่แบบตอนที่ใส่แล้วก็ตอนที่ลงนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ DCENTI ก็อดซิลล่าครับ นี่รับประกันให้ แล้วก็ยางอบอวบอิ่มๆอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยผมชอบแก้มตรงนี้นะครับ ของก็อดซิลล่าเขานะ อ่า ก็ด้านหลังก็ปิ่มๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ายางเขาจะออกอวบๆนิดนึงนะ ก็มาใส่ในรถตัวสูงก็ไม่ล้นนะครับ คุณลูกค้าครับ เพราะว่าอีซูซุตัวสูงเขาจะมีโป่งนะครับ โป่งหน้านะ อย่างเงี้ย โป่งหน้าโป่งหลังเลย ก็ออกนิดเดียวครับ ส่วนด้านหน้านะ ด้านหลังก็จะออกมาปิ่มๆนิดนึง ก็จ่าไม่เล่นนะครับ เท่านี้นะ ตำรวจไม่เล่นนะ เพราะว่า ในส่วนของอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็อดซิลล่าเขาจะมีแก้มยางตรงนี้นะ แก้มยางออกมานิดนึง อ่า ก็กำลังสวยนะครับ เนี่ยไม่ล้นนะครับ เดี๋ยวตอนเอาลงเดี๋ยวมาดูอีกรอบนึงนะ แต่ตูตอนเนี้ยไม่ล้นครับ ไม่ล้นนะ อ่า ก็ฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ มีโปรโมชั่นดีเด็ดทุกเดือนเลยครับเข้ามาที่นี่แถมครบจบหล่อนะครับชุดนี้ลูกค้าเทิร์นเดิมจบจ่ายเพียง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับขอบคุณลูกค้าจากอยุธยานะครับวิ่งมาถึงที่ร้านเราเลยนะอยุธยา เอ็น ห้า นะครับถ้า N ห้า SE เหรอครับ N ห้า SE ล้อเปล่านะครับล้อเปล่า หนึ่งหมื่นหกพัน ถ้าซื้อคู่ยางก็เอาไปทันทีเลยล้อ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ ล้อ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมยางถ้าเป็นก็อดซิลล่านะครับจบให้อยู่ที่ อ่า สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะ พี่ชยาหรือเปล่าครับอ่า ก็ อ่านชื่อผิดถูกก็ขออภัยนะครับ ก็พี่ชยาก็เอาไป สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับเทิร์นเดิมลงอีกนะสมมติว่าเทิร์นเดิมให้ ห้าพัน พี่ก็จ่ายแค่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ อ่า โอ้หล่อทีเดียวครับโอ้โหมาล้อเดิมกับล้อหล่อๆเลยนะ ก็ถ้าขอบสิบแปดอ่ะอย่างที่ลูกค้ามาเทิร์นเมื่อกี้นะเปลี่ยนแค่ยางใหม่นะครับเปลี่ยนแค่ยางใหม่ก็ สองหมื่น แล้วนะตัวนี้ก็ประมาณ สองหมื่น เนี่ยบิดโตนถ้าเปลี่ยนยางใหม่เฉยๆเนี่ยยาง ยางอย่างเดียวก็เกือบ สองหมื่น นะครับเนี่ยมาจบที่ร้านเราเพิ่มอีกอ่า สามสี่พันครับได้ของแถม บวกล้อใหม่ยางใหม่อีกนะครับเนี่ยร้านเราแถมครบให้หมดเลยครับจบที่นี่ทีเดียวซื้อแค่ล้อกับยางครับอย่างอื่นแถมให้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูครับโอ้โหเนี่ยของแถม ส่วนมากไม่ได้ขายนะครับบอกเลยครับครอบดุมครอบเบรกเนี่ยแถมให้ลูกค้าอย่างเดียวนะ เนี่ยไททงไทเทในส่วนถ้าเกิดชอบไทเทก็เพิ่มส่วนต่างอีกอ่าพันหนึ่งนะในส่วนของไทเท ก็ถ้าเป็นสีพวกนี้ก็แถมให้อยู่แล้วครับซื้อล้อแถมนะ น็อตล้อก็แถมเลย น็อตล้อนะครับมีสต็อกประมาณ สามสี่ ลังนะน็อตล้อ ลูกค้ามาเลือกสีได้เลยนะครับผม หรือจะชอบเป็นน็อตไทเทน็อตลุงนะครับร้านเราก็มีบริการนะแต่ต้องเพิ่มส่วนต่างนิดนึงนะ อ่าจะโหลดจะจัดทรงครับร้านเรารับนะครับผมในส่วนของอ่าน้ำมันเครื่องด้วยครับอ่า รับถ่ายน้ำมันเครื่อง อะไหล่ซิ่งนะครับผมก็แก๊ปพวงมาลัยครับ ติดตั้งให้ที่ร้านเลยนะครับแก๊ปพันแปดครับพวงมาลัยเริ่มต้นที่พันห้าครับผม อ่าพร้อมคอบางครับพันห้าพร้อมคอบางนะ ก็วัดบูธนะครับผมน้ำยาผลิตภัณฑ์ดูแลรถยนต์ มาที่นี่เปลี่ยนล้อยางมีแถมให้ด้วยน้ำยาขัดยางนะครับน้ำยาขัดสีนะครับเปลี่ยนล้อใหม่ยางใหม่ที่นี่นะ ก็แถมให้จุกๆกันไปเลยครับผม อะแดปเตอร์มีนะครับมีทั้งงานเหล็กและงานมิเนียมนะมาที่นี่แถมครบจบหล่อครับสำหรับรถลูกค้าท่านใดที่เป็นหกรูนะครับเรามีอะแดปเตอร์แปลงหกมาออกห้านะครับพร้อมที่จะใส่ล้อห้ารูได้ทันทีเลยนะครับก็วิ่งเข้ามาสอบถามมาที่นี่แถมครบจบหล่อนะครับในส่วนของตัวสูงนะครับร้านเรายังไม่ได้รับจัดทรงนะอ่าเพราะว่ายังไม่มีเครื่องดัดแหนบนะครับผมอ่าแต่เรามีบริการร้านแนะนำนะครับก็จัดทรงแล้วก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางตามสเปคที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับร้านเราเปิดทุกวันครับยินดีให้บริการครับเปิดแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มทุกวันนะครับ ก็ไม่เว้นวันหยุดนะครับเข้ามาใช้บริการได้ครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก เก้า ห้า สี่ สาม แปดหรือที่ตามเพจเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ช่างเขากำลัง เช็คลมเติมลมนะครับแล้วก็ขัดยางขัดล้อนะครับเงาวับๆเลยครับดึงป้ายออกให้ลูกค้าแน่น่ะนะเออดึงป้ายออกหน่อย โอเค โอ้โห ลึกๆเงาๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวลูกค้าอย่าเพิ่งคุณผู้ชมอย่าเพิ่งหนีจากกันไปไหนนะครับเดี๋ยวมาดูตอนรถลงก่อนนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะอ่าตอนนี้กำลังเช็คลมเช็คล้ออยู่ เดี๋ยวขออนุญาตไล่น็อตประมาณไม่เกินห้านาทีครับอ่าหล่อๆแน่นอนครับสวัสดีทั้งสิบท่านครับ สวัสดีทั้งสิบท่านวันอังคารนะครับผมอ่า ก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านที่ดูไลฟ์สดอยู่นะครับ สวยๆแน่นอนครับดอกยางลายสวยมากเลยครับ ก็บอกไว้เลยครับที่นี่ มีประกันให้ครับแตกบวมตำบาดเคลมฟรีทุกกรณีครับเก้าสิบวัน DCENTI ก็อดซิลล่านะ ก็ของแถมก็ ละเลงจัดเต็มไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น จุกลมลูกค้าเลือกเป็นโทนสีฟ้าหมดเลยนะลูกค้านะ ก็ชอบสีฟ้านะครับจัดให้นะครับสีฟ้าสีแดงสีม่วงสีน้ำเงินนะครับสีดำ เราจัดให้ได้เลยตามใจลูกค้าเลยนะครับ จองไว้ได้ครับจองไว้ได้ครับ เดี๋ยวผมอ่า inbox กลับไปนะครับพี่ เดี๋ยวผม inbox กลับไปนะล้อยาง อ่าจัดส่งต่างจังหวัดใช่ไหมครับล้อเดิม ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผม inbox เข้าไปหานะครับหรือว่าอ่าแชทข้อความเข้ามาทางเพจเราได้เลยนะครับพี่ชยาเนาะ ก็เดี๋ยวผมทักหาหรือว่าทิ้งเบอร์โทรศัพท์ติดต่อให้ผมมาก็ได้นะเดี๋ยวจบไลฟ์สดเนี่ยผมโทรกลับนะครับพี่ อ่า เช็คยางลมม้วนเลยม้วนเลย ก็ฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งคนนี้เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดเตรียมของแถมให้คุณพี่เขาสักหน่อยนะครับอ่า มานะครับคุณลูกค้าที่เปลี่ยนล้อใหม่ยางใหม่ที่ร้านเรานะครับ เดี๋ยวดูของแถมนะครับแถมแล้วแถมอีกครับนี่ เดี๋ยวเราจัดเซตของแถมให้นะ อ่า ก็ฝากไว้ด้วยครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะ จัดหนักจัดเต็มให้เลยนี่เซตของแถม โอเคโอ้โหของแถมไม่ต้องสืบครับ สองพัน up up นะครับของแถม ก็ จัดให้นะครับคุณพี่ ครับพี่ของแถมครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวพี่ว่างกันก็ได้ แป๊บหนึ่งครับพี่ รอๆแน่นอนครับ เสร็จแล้วแป๊บหนึ่งครับผมแป๊บหนึ่ง รอรอสักครู่ รอรอแน่นอน ลงเลยเสร็จยังยิงยังฝั่งนู้นน่ะ ลงได้เลยเอาไม่แรงลงได้เลยเก็บสายลมเลย สวัสดีทั้งเก้าคนดูครับนะ หล่อๆแน่นอนครับไม่ล้นนะครับคุณลูกค้าครับไม่ล้นนะ ไม่ล้นเลย ปิ่มปิ่มแค่ซุ้มยางนะครับอ่าปิ่มปิ่มซุ้มล้อเขาว่ายางนิดนึงนะครับเนี่ยนิดเดียว หล่อจริงๆเลยครับหล่อจริงๆเลย ก็ เน็ตขอกุญแจพี่เขาถอยไปนิดนึงเดี๋ยวพี่ขอดูทรงก่อน เดี๋ยวไปไล่น็อตตรงนั้นก็ได้ พี่ครับขอกุญแจนะครับ อยู่ในรถ เน็ตถอยไปนิดนึง ถอยก่อนนิดนึง สวัสดีทั้งสิบเอ็ดท่านครับสิบสองท่านครับสวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวถอยพามาดูทรง กันอ่ากว้างๆครับอ่าถอยไปเลย โอเค ไม่ต้องดับ ดูครับเดิมๆครับเป็นรถอ่าตัวสูงครับปีไหนพี่สองพันสิบหกเนาะ รถปีสองพันสิบหกครับอีซูซุสองพันสิบหก มาเปลี่ยนล้อใหม่ยางใหม่ที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับแถมครบจบหล่อแน่นอน ครับชุดนี้จบเทิร์นเดิมครับจ่ายเพียงนะครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวมา พูดคุยกับลูกค้าหน่อยครับว่าชื่ออะไรมาจากไหนนะครับ ก็เห็นร้านเราจากช่องทางไหนนะ พี่พี่ พี่ บอกคุยนั่นนะครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่าพี่อะไรครับเนี่ย
ชื่อบุญธรรมครับ
พี่บุญธรรมนะครับเนาะมามามาจากที่ไหนครับพี่
มาจากอยุธยาครับผมอยุธยา
โอ้มาจากอยุธยาเลยครับดูช่องทางของก้องล้อซิ่งชลบุรีเนี่ยจากทางไหนพี่
ดูทาง YouTube ครับ
อยู่ YouTube อ่ามาแล้วเป็นไงพี่ของแถมวันนี้เป็นไง
ก็พอใจครับผมแถมแถมไอรายการครับ
เอาใกล้ๆนะครับได้ โอ้แถมหลายแถมหลายรายการนะคนอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับโอ้ไอ้คนเจ้าจังหวัดใดไอ้
ครับผม อยู่โคราชครับ
โอ้อยู่โคราชบ่อีสานบ้านเฮาเนาะมาเมื่อเช้าก็โอ้เดินทางมาเลยก็มาวันนี้จบเป็นล้อ เอ็น ห้า นะครับเนาะ เอ็นห้า
ครับผม
โอ้ถึกใจนะครับเขาก็รถง่ามแห้งครับเนี่ย
ครับ
ก็เป็นไงของแถมครบทุกรายการวันนี้คุณพี่เลือกเป็นโทนสีฟ้าเนาะของแถมเนาะโทนสีฟ้านะครับเนาะอ่า
ครับผม
โอ้งามๆสีเลยครับพี่น้องครับ ก็พี่บุญธรรมมาจากอยุธยานะครับผม อ่าสวยๆครับพี่กำแหงสวัสดีครับผมตื่นยังครับเนี่ย <laughs> เป็นสีฟ้านะครับแต่ต้องรักษาหน่อยนะพี่นะสองสองอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งก็ต้องล้างหน่อยนะครับเนี่ยอ่าเพราะว่าล้อเงาเงาอย่างนี้นะครับเวลาโดนฝนโดนฝุ่นอย่างเงี้ยเราต้องขยันเช็ดนะครับอ่าก็แรกๆก็ จะเงาเงาอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดนานไปเราไม่ค่อยล้างนะครับมันก็จะมีขี้กงขี้เกลือนะครับเราต้องหมั่นล้างบ้างดูแลนะครับเพราะว่าเราล้อเรามันเงานะครับ โอ้ดูดิครับเหมือนกระจกนะครับปิ้งปิ้งวิงวิงอย่างนี้นะครับรอบข้างหน้านะฮะดูดิ กระมังชัดๆ <laughs> ด้านหน้า เก้าจุดห้า ครับผมด้านหลัง สิบเอ็ด นิ้วครับเดี๋ยวมาดูข้างหลังครับ สิบเอ็ด นิ้วนะนี่โอ้โหดูดิสิบเอ็ด นิ้ว หน้าเก้าครึ่งหลัง สิบเอ็ด นะครับ ก็ถูกใจนะครับพี่เนาะ
ครับผมถูกใจครับ
ก็ ฝากบอกลูกค้าหน่อยครับว่าถ้าใครจะมาก็ร้านเราจบให้จริง
ครับ
ร้านร้านจบอีหลีครับราคานี่เนาะจบเท่าไหร่พี่วันนี้จ่ายเท่าไหร่ชุดนี้
ครับผม สองหมื่นสี่ห้าร้อยครับ
อ่าสองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับราคานี้ราคาโปรโมชั่นนะครับลดไปเลยครับ สองพัน บาทครับจากราคาปกติ สามหมื่นห้าร้อย บาทวิ่งมา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย แล้วก็เทิร์นล้อเดิมให้อีกวันนี้จ่ายเพียงครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทของแถมก็อย่างที่ผมแถมไปให้พี่เมื่อกี้เนาะไม่ว่าจะเป็นน้ำยาขัดยางน้ำยาขัดสีรถอ่าแล้วก็ผ้าเช็ดทำความสะอาดล้อแม็กให้ในตัวเลยก็วันนี้ขอบคุณคุณพี่บุญธรรมมากนะครับที่มาใช้บริการร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับผม ใช่ครับ สวัสดีครับผม
ครับ ก็ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับขออนุญาตครับขอตัวลาไปพร้อมกับชุดโปรโมชั่น สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ชุดนี้นะครับเงาเงาเงาฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับผม ก็พูดเสียงขัดข้องยังไงก็ขออภัยด้วยพอดีใส่แมสอยู่นะครับแล้วก็เสียงมันจะออกบ้างไม่ออกบ้างนะพอดีว่ามันติดแมสนะก็สำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกับใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าหรือไลฟ์สดหน้านะครับขอบพระคุณสิบท่านที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ